แมวนอนเปยวน เอาละสิ มันอะไร เจ้าสองนอนบนตักแม่มนุษย์ แล้วแม่มนุษย์ก็นอนเปยวนโยกไปโยกมา นี่หันมามองท่านผู้ชมสิ ท่านผู้ชมคะ หนูชื่อสองนะคะ หนูมานอนหนุนตักแม่มนุษย์ โอ้ยหนูง่วงนอนแล้วเนี่ย เวียนหัวเวียนหัวมันโยกไปโยกมา โอ้ย อะไรกันเนี่ย ทำไมมันแกว่งไปแกว่งมา โอ้จิ้งจกก็ทักแล้วจอกจอกตุ๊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  โอ้ ดูหน้าหนูสิ หนูทำหน้างงๆ โอ้ย โอ้ย คืออะไร ตื่นตาตื่นใจทำไมมันโยกได้ มันคืออะไร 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 แมวตกใจ สองตกใจเหรอคะ ไม่เคยได้อยู่เครื่องเล่นแบบนี้ มันโยกได้ มันแกว่งไปแกว่งมาตัวหนูโยกเยกโยกเยก ง่วงนอนน่ะ หนูง่วงนอนจะแย่อยู่แล้ว ง่วงนอนมากเลย ทำไงดีอ่ะโอ้ย โอ้ย โอ้ย แมวหมุนตักมนุษย์ แล้วเว แล้วมันก็ไกว โอ้ มันน่ากลัว มันแปลกใหม่ หนูไม่เคย มันโยกเยกไปมา หนูตกใจเห็นตาหนูไหมเนี่ย ตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึง ตะลึงตึงตึงทำตาโตลุกวาว แมวชื่อสอง หนุนตักแม่มนุษย์ ง่วงก็ง่วงนะ แม่จะถ่ายหนูอยู่ทำไมเนี่ย หนูง่วงจะทนไม่ไหวแล้ว ขอหลับสักนิดนึง นะคะนะคะ หลับมาลูก หลับตาหลับตาไม่ต้องกลัว หลับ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  โอเคโอเคโอเค แม่ไม่ส่งเสียงดังละ นอนซะนอนนอน นอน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  แมวจะนอนแล้วนะห้ามกวนนะ ง่วงจนทนไม่ไหวแล้ว นอนดีกว่าบนตักแม่มนุษย์นี่แหละ บนเปยวนด้วย บายบายก่อนนะท่านผู้ชม ขอนอนหลับสักแป๊บนึง